แพลวไม่เข้าใจ ทำไมลุงต้องด่าว่าแพลวต่างๆนานา ทั้งๆที่เรื่องมันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่า
แพรว
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เข้ามาในห้องแพลวได้ยังไงเนี่ย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่ พี่จะไปห้องไหน มันก็แล้วแต่พี่ อันคำพูดของพ่อ เป็นใครใครก็ต้องเสียใจ คนเรามันเลือกเกิดกันไม่ได้ แต่มันเลือกที่จะเป็นได้ พี่คือพระศรีสงคราม มีคนนับหน้าถือตา มีเรือนประธานอยู่มีเงินเดือนใช้ ถ้าหากว่าแพรว ไม่อยากให้ใครมาดูถูกแล้วแล้วก็ แพรว มาเป็นเมียพี่สิ
พี่ใหญ่ พี่พูดอะไรเนี่ย พี่แก่มากแล้วนะ
แพรว แพรวพูดอะไร
เอาพี่ไปเป็นผัวเนี่ยเหมือนเอาไปเป็นเพื่อนพ่อเลยนะ พี่ใหญ่ ออกไปจากห้องแพรวซะ
แพรวกำลังตบหน้าพี่อยู่นะ
แพรวไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นพี่ใหญ่
ถ้าแพรวเป็นเมียพี่
เอาแล้ว
พี่จะซื้อรถป้ายแดงให้ขับ
มึงยังนั่งรถเมล์อยู่เลย
จะซื้อบ้านเดี่ยวให้อยู่
แล้วโหย
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
โอ้โห
มีทะเลสาบอยู่หน้าบ้าน
แล้วตกน้ำตายนะชิบหาย
รปภดูแลความเรียบร้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีแพลวไม่สนใจมึงแล้ว โอ้โห อีแพลวห่วงรางวัลมากไอ้นี่
อันโน้นอะลงแรงเนี่ยได้แน่ๆ
นพรัตน์ไปรับรางวัลด้วยเงินเดือนคนแก่ออกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับรางวัลน้ำใจนะครับยังไงพรุ่งนี้
มาเป็นเมียพี่ พี่จะให้แพรวทุกสิ่งทุกอย่าง
เงินพี่เหลือมากใช่ไหม
มากพอที่จะให้แพรวได้
ถ้ามากพอ พี่ก็เก็บไว้โบท็อกซ์มากสิ
เขาฉีดไปแล้วโบท็อกซ์ฉีดที่หน้าไปถอกที่อื่นยังไงไม่รู้ เออคนที่นี่เขาชอบอย่างนี้กูเพิ่งรู้นะ เอาพูดไม่ออกกันทีนี้
แพรไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น พี่ใหญ่อย่ามาดูถูกแพรว
ถ้าหากว่าแพรวไม่ต้องการเงินพี่ งั้นพี่ก็จะได้แพรว โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์
ให้ตายเถอะ
แม้แต่ แดงเดียว
ปีนี้ไอ้คำว่าแดงเดียวก็เว้นเยอะนะ
เว้นเว้นหายใจ มากไปแล้วนะ
เอาแล้ว
พี่เปรียบเหมือนแมว ขโมย ที่หิวโหยปลายหาง
มีเสียงดีว่ะ
ทุกคืนวัน
พี่ใหญ่
ฟังค้าง พอรักนาง แน่แนว คืนนี้
อย่านะพี่ใหญ่
แม่หล่อน ต้องนอนสะดุ้ง ตกอยู่ในอุ้ง มือแมว
พี่ใหญ่ อย่าเข้ามานะ พี่ใหญ่
ฮันอาจารย์เชื่อ
ปล่อยแผวนะ แพรวนึกเกลียดผู้ชาย ที่มีนิสัย เจ้าชู้
ก็จะจะก็จะมาชา
อย่าเข้ามานะพี่ใหญ่
ฮันน่ะอาจารย์
ปล่อยนะ
ขวามั่วเลยเดี๋ยวก็โดนนมนางเอกจนได้
พวกไอ้เท่าหัว ทำเจ้าชู้ ทั้งแถว นี่พี่คิด อะไร อย่านึกว่าใคร ไม่รู้ ไก่ยัง เห็นตีนงู สัญชาติแค่รู้หมดแล้ว
เฮ้ยจะไป ไอ้นี่เขาเห่ามาจากไหนเนี่ย
อย่ามากาง ทำที่งอ อาปากแถวก็ รู้แก้ว พี่ใหญ่ ออกไปจากห้องแถวซะ ก่อนที่ทุกคนจะมาเห็นแพรวไม่อยากเดือดร้อนเข้าใจไหม
ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเลย น้องอยากจะได้ อะไร จะหา มาให้ ทูล ผู้
แล้วขยันร้องเดี๋ยวก็หมดแรงอีกที่พาย
อย่าเข้ามานะ
น้องนี่พี่ นั่นไปเป็นผัว
เอาแล้ว
จะซื้อ รถทัวร์สองแถว
แพรไม่ต้องการ
ลงทุน
รับรองประวัติ
อย่านะ
เธอไม่เสีย
เฉียบ
มาเป็นเมียนพรัตน์ จะไปสร้าง บ้านต่างจังหวัด ใหญ่กว่าวัดลาดหลุมแก้ว
แล้วเผาเขาไปด้วยเลย
เสียงอะไรวะ
แอะแอะ
หากน้องนี่พี่ นั่งไปเป็นผัว น้องไม่ ต้องกลัว คนแซว
แพรไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นพี่ใหญ่อย่าเข้ามานะพี่ใหญ่ ปล่อยนะ
โอ้เฮ้ โอ้เฮ้
เรียบร้อย ผู้หญิงเนี่ยโดนตุยท้องมาเสร็จทุกรายและแล้วและแล้วพี่ใหญ่ก็อุ้มแพรวพันธุ์หายไปอย่างไร้ร่องรอยโอ้อานิจจาแพรวพันธุ์ป่าทีนี้
อ่ะ อ่ะคือ
เธอไม่เหลือซากอ้าว
ไอ้ต๊อบมึงภาคได้ดูเลย นี่เขายังแบกแบกไม่ไหว
ทำไมอะไร
ไหลหลุดเลย
นี่นางเอกหรือถังแก๊สเนี่ย
มันก็ลดแล้วนะ
โอ้โหกินอะไรขนาดนั้น
หิวอ่ะ
นี่ถ้าดูข้างหลังมันก็ไม่ใหญ่นะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ฮะ
เออมันก็ตัวมันก็ปกติอ่ะ
ว่าทุกงานเลย
เออว่านางเอกก็หนักหนักโอ้โห
ใหญ่ตรงไหนอะพี่ หยุดจิ้มตาเลย
มามามาช่วยกัน
ตั้งเนี่ยตัดน้อยๆหน่อย
ช่วยกัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไรกันโอ้โห
ยกไม่ไหวช่วยช่วยอุ้มหน่อย
มึงช่วยเลยมึงช่วยเลยกูไม่อยากช่วยแล้ว
ชุดจะขาดแล้ว
เอา
เอาเอา
โอ้โห แอม
ทำไมตูดไม่มีฟันเน้นก็จะไปโทษเขาทำไมอ่ะ
เข้าคอไอ้กู
วิ่งเข้าไม่ทันอะ
ของกูเองไม่ใช่ของใครหรอก